เกศบ้านมือสองสวัสดีค่ะ พาชมบ้านเดี่ยวเอกชัยบางบอนค่ะ อยู่ตรงข้ามซอยบางบอนสามค่ะ ชื่อหมู่บ้านเกศรินทร์ เป็นบ้านเดี่ยวที่ใช้พื้นที่เต็มนะคะ เนื้อที่ สี่สิบเจ็ดจุดสอง ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สามร้อยสามสิบเก้า ตารางเมตร บริเวณหน้าบ้านนะคะ นี่เป็นบ้านตามสภาพนะคะ ก่อนการปรับปรุงตกแต่ง ลูกค้าสามารถซื้อตามสภาพได้เลยค่ะ เข้ามาเหมือนเจออควาเรียมเล็กๆ อาจจะต้องเอาออก หรือถ้าชอบคงไว้ได้นะคะ เนื้อที่ใช้สอยภายในบ้านกว้างค่ะ ประตูเหล็กดัดครบ บ้านหลังนี้มี สี่ห้องนอน สองห้องน้ำ บิวอินตรงนี้อาจจะต้องรื้อออกนะคะ นี่ค่ะ เราพยายามถ่ายให้ครบ ให้ดูเห็นชัดเจนทุกมุม กำลังเดินเข้าไปหลังบ้าน ตรงด้านหน้านี่คือครัวนะ ห้องครัวใหญ่ ดูแล้วน่าทำกับข้าวแล้วก็ทำขนมเบเกอรี่เลยนะ เนื้อที่ตรงกลางมีให้วางโต๊ะไอซ์แลนด์ตรงกลางได้ด้วยนะ ส่วนด้านหลังนะคะ ที่ตั้งของห้องน้ำอยู่จุดนี้ และด้านหลังก็มีเนื้อที่ให้สำหรับวางซักล้าง เครื่องซักผ้า นี่ค่ะ ทางเข้าครัว เราจะเห็นถึงการใช้เนื้อที่ของบ้านหลังนี้นะ ว่าคุ้มทุกตารางเมตรล่ะ ไปค่ะ ไปชมชั้นสองกันค่ะ บันไดไม้อย่างดีนะคะ ไม่มีแมลงปลวกกัดแทะเลย ราวบันไดเป็นราวสแตนเลสค่ะ มันก็จะมีความคอนทราสต์ระหว่างไม้และสแตนเลสนะ พื้นเป็นพื้นไม้อย่างดี เดี๋ยวเราลงเงาก็จะสวยมาก แล้วก็เป็นพื้นกระเบื้องที่ปูแน่นหนานะคะ แบ่งเป็นสี่ห้องนอน และมีหนึ่งห้องน้ำ จะพาชมแต่ละห้องนะคะ เช่นเดิมนะคะ ทุกหลังเรายื่นกู้สินเชื่อให้ หลังไหนที่เราขายตามสภาพ เราจะแจ้งลูกค้าทุกท่านนะคะ ว่าสามารถซื้อตามสภาพได้เลย หรือหากว่าอยากให้เราปรับปรุงตกแต่ง ก็จะรวมอยู่ในราคาตกแต่งนั้นด้วยนะคะ เข้ามาเจอตู้เซฟค่ะ ฉันก็อยากจะเปิดมาแล้วเจอทองแท่งนะ นี่ห้องด้านหน้าค่ะ เป็นห้องใหญ่ อ่า ชมกันให้ทั่วๆนะคะ พอนึกภาพออกไหมเอ่ย นัดชมบ้านได้นะคะ และนี่ก็เป็นอีกห้องหนึ่ง ตั้งอยู่บางบอนสามค่ะ หลังนี้ตรงข้ามบางบอนสามเลย ชื่อหมู่บ้านเกศรินนะคะ เข้าทางวัดบางบอน ระเบียงด้านนอกค่ะ ชมบรรยากาศด้านนอก นี่นะคะ สามารถเดินได้ออกมาได้ทั้งสองด้านเลย ไฮไลท์อยู่ทางนี้ค่ะ มีบันไดเล็กๆขึ้นไปที่ป้อมปราการ ดิฉันชอบนะ ถ้าดิฉันมีลูกเนี่ย ตัวเล็กๆเนี่ยคงชอบมาก ทำเป็นบ้านใต้หลังคา ฐานทัพลับของเด็กๆ หรือที่ปลีกวิเวกของสามี ขอบคุณที่ติดตามนะคะ นัดชมบ้านชมทำเลได้ค่ะ ตามเบอร์ที่แปะไว้ให้นะคะ สวัสดี